หลักของช่างแอดนี่คือนอกจากนอกจากเครื่องยนต์สะอาดในการประกอบแล้ว
ครับ
มีหลักเกณฑ์อะไรอีกสเปค
สเปคเราก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราจะเราจะต้องทำให้มันไม่ไม่ใช่ standard ไง
อืม
อ่าอย่างในส่วนของ
อัตราอะกำลังอัดอย่างเงี้ยเราก็เราก็ต้องแก้ไข
กำลังอัด อ่ากำลังอัดต้อง ต้องแก้ไขขึ้นมาใหม่หมดเลย
แล้วอย่างขันน็อตฝาสูบน็อตข้อเหวี่ยงแล้วต้องเพิ่มปอนด์อะไรขึ้นไหม
ใช่ต้องมีหมดทุกจุดเลย
แล้วแล้วทุกตัวที่ใช้ประกอบนี่วัดปอนด์ไหม
วัดครับ
ไม่ทุกตัวเลยเหรอ
ก็คือผมจะเน้นในเฉพาะอ่ะทุกผมจะบอกว่าทุกทั้งคันผมวัดปอนด์หมดก็คงเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อะโมอีกอืม
อืมเออหาว่าผมขี้โม้เฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็ต้องเอาเฉพาะที่หลัก
หลักๆอืม
ครับ เอาน็อตอย่างน็อต
น็อตฝาแน่ๆหนึ่งละ
อ่าน็อตฝาน็อต
น็อตกะน็อตเมน
น็อตเมน็อตก้าน
น็อตก้าน
อ่าพวกเนี้ยครับ ประกับแคมเราลิ้นอะไรประมาณเนี้ย
แล้วอย่างเนี้ยแอดคิดสูตรเองหมดเลยเหรอสเปคที่เพิ่มขึ้นไปอะ คิดเองหมดเลย
มันมันต้องคิดเองครับเพราะว่าเราเราต้องลองเอง ไม่คงไม่มีใครมาบอกว่าเฮ้ยมึงต้อง ขันน็อตเท่านี้นะ
อ่า
ต้องอันนี้นะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
อืม
อยู่ๆเราวิ่งไปปุ๊บ ปะเก็นรั่ว
อ่า
เฮ้ยทำไมมันถึงรั่วน็อตสเปค standard มาเฮ้ย เท่าไหร่เราต้องเราต้องมีค่าอ่าอย่างที่ผมกล่าวเบื้องต้นว่า
อ๋อต้องรู้อ่า อ่าต้นต้นแล้วอ่า
อ่าเราต้องมีเราต้องมีข้อมูล standard ก่อน
ตั้งแต่ก่อนแล้วก็แล้วก็มาแก้ไข
อ่า ใช่
อืมแล้วส่วนเรื่องของช่วงล่างอะก็มีสำคัญเรื่องหนึ่งของรถแดกนะ
ช่วงล่างใช่ไหม
ใช่ช่างแอดช่างแอดทำเองแอดบอกช่างแอดทำเองหมด
<laughs> ครับ
ช่างแอดทำยังไงอะช่วงล่างอะคิดหลักการอะไรขึ้นมาก่อนนะการแก้ช่วงล่างรถแต่ละคันเพราะรถแต่ละคันเนี่ยต้องบอกตัวอาการไม่เหมือนกันแน่นอน
ใช่ใช่
ไอ้คันหนึ่งวิ่งซ้ายคันหนึ่งเป๋ขวา
ครับ
อยู่ดีคันนึงก็วิ่งตรงซะงั้น
อืม
จริงป่ะ
จริงครับ
แล้วช่างแอดทำยังไงอะแก้ปัญหายังไงต่างๆเนี่ย
ก็เรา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 ก็ต้องดูว่า อ่าแค่ในในสมมุติว่ามุมมุมที่ว่า เอาง่ายๆคือแค่ระดับโช้ค
อ่าฮะ
อ่า รถอีซูเชฟทำไมถึงโช้คต้องมาข้างหลัง
อ่า
ทำไมวีโก้ต้องไปข้างหน้าเพราะว่ามุมในแหนบมันอ่ะมันเด้งไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
อ่าสมมุติว่าอ่ะ อันนี้คือเราเอาง่ายๆเลยอ่ะ
อ่า
เราไม่ต้องคิดเองเขาคิดมาให้เราอยู่แล้ว
อ่า
เออ
วิศวกรโรงงานคิดให้อยู่แล้ว
โอ้มันสมองเขาเขาคิดมาเขาทดสอบมา
แล้วเราต้องมาแก้ไขใหม่ทำไมอ่ะ
<laughs> แก้ไข เรา เราไม่ได้วิ่งเหมือนเขาอ่ะ
อืม
อืมเราต้องการที่วิ่ง แรงกว่าเขา
แรงกว่าเขาคือรถรถมัน
อ่า
performance มากกว่าเดิมคือมันต้องแรงกระชากแรงเบียดมันเยอะกว่าเดิม
ใช่ใช่
มหาศาลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วจะแอดแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงหลักของจะแอดอะคือ จะเลื่อนโช้คจะแก้แหนบหรือใส่อะไรค้ำอะไรเพิ่ม
ก็
ที่แอดทำรถแข่งเนี่ย
อ่าก็หลักๆก็คือจุดจุดโช้ค
จุดโช้ค
ที่ผมให้ความสำคัญมากก็คืออาจจะเป็นจุดเล็กๆนะแต่ว่า
อ๋อ
มันมันได้ผลเยอะ
มันเยอะ
ครับ
แล้วความนิ่มความแข็งของโช้คมีผลเยอะไหม
มีมีผลเยอะไหมก็มีนะฮะมีมีเยอะอยู่
และขนาดยางอะที่เลือกใช้อะ
ขนาดยาง
ที่ผมไม่ใช่แอนนี่เลือกใช้ยางไซส์ใหญ่พิเศษกว่าคนอื่นเขาอะ มันมียังไงมันทำไมถึงต้องเลือกไซส์ใหญ่กว่าคนอื่นเขา
เลือกไซส์ใหญ่กว่าคนอื่นเขา
เอ่อความกว้างของแอนนี่กว้างมากเลยยาง
ครับก็คือพอเครื่องยนต์เรา แรงม้ามันเยอะมันเยอะขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งแค่โรงงานก็แค่ร้อยกว่าแรงม้า
อ่าฮะ
แล้วเราจะอยู่นะมาทำมันแรงม้าหกเจ็ดร้อยตัวอย่างเงี้ย
อืมอืม
ยางมันก็ต้องใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นสำคัญ
อืม อ่า
สำคัญจุดหนึ่งของช่วงล่างเลยเนี่ย
ใช่ เวลาออกตัวมันเราก็จะได้ออกแรงๆได้ไง
อ๋อ
ผมถามว่าถ้าจะไปออกค่อยๆแล้วมันไปขี่ค่อยๆแล้วเมื่อไหร่มันจะเห็นเวลาดีๆสักเนี่ย
อ๋อก็คือเล่นของใหญ่ไปเลยทีเดียวแล้วขับง่ายไหมยางใหญ่เงี้ย
ขับง่ายไหมก็ง่ายครับง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
การทำขับทำให้รถมันแต่ถ้าถ้ากำลังมันไม่ไม่พอมันก็
ก็ก็ออกไม่ไหวเหมือนกัน
มันไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ เออแล้วใช่แล้ว เขาถามหน่อย ข้อมูลคัน บี เอ็ม คันแดงแอดเนี่ย คันนี้จะถามเรื่องข้อมูลรถยนต์แล้ว คันที่วิ่ง เก้าจุดหนึ่ง เนี่ย
<laughs> ครับ
ตัว body รถเนี่ยช่างแอดทำอะไรกับมันไปบ้าง
ตัว body รถใช่ป่ะ
เออ
อย่างอ่าจะเอาตัวส่วนไหนก่อน
เอาส่วนตัวส่วนด้านหน้าก่อนเลยไล่ไปเลยข้างไปนอก
ด้านหน้าก็
ก็คือคาร์บอนหมดเลย
อ่าก็คือทำเป็นให้มันไล่น้ำหนักข้างหน้าให้มันเบาหน่อย
อืมแล้วส่วนกระบะหลังก็ตัดเติด
ก็ตัด ตัดกระบะใส่เพื่อจะผมเพื่อเพื่อที่จะทำช่วงล่าง
อ๋อ
ครับคือเป้าหมายผมว่าจะทำจะทำพวกจุดยึดต่างๆเนี่ยถ้ามันมีพื้นกระบะมันก็ทำไม่ได้
อ่าฮะ
ครับ
แล้วอย่างเครื่องยนต์เนี่ย บี เอ็ม นี่เลือกใช้เครื่องยนต์อะไรอะ
เครื่องยนต์อันนี้มันเป็น สี่เจ
เจ
ครับ
สี่ เจ
รหัส สี่ เจ ครับของอีซู
สี่เจ แล้วก็ อย่างเทอร์โบ
เทอร์โบก็ตอนนี้เป็นของมิตซูครับ
มิซู
ครับ
อินเตอร์ก็น้ำ
อินเตอร์น้ำ
ก็ทั่วๆไปที่ใช้กันอินเตอร์น้ำ
อินเตอร์น้ำทั่วๆไป
มันดียังไงอินเตอร์น้ำ
มันทำให้อุณหภูมิในเครื่องยนต์มันเสถียรกว่า
เสถียรกว่า
ครับ
จูนง่ายกว่าว่ะ
จูนง่ายกว่า
อืม
ครับ
แล้วส่วนระบบน้ำมันนะช่างแอดทำไงบ้างมีเปลี่ยนปั๊ม
อ่าเปลี่ยนปั๊มเหมือนกันปั๊ม
ปั๊มมันสามโรเตอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้พวกปั๊มสิบล้อมาใส่เหมือนกัน
แล้วปั๊มติ๊กอะไรใส่เพิ่มไหมในนั้น
ใส่ครับก็ใส่เพิ่ม
หัวฉีดก็เปลี่ยนของสูตรช่างแอดเลย
ครับ
พวกแปดรูใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ
อืมแล้วอย่างกล่องก็คือโมสปีด
กล่องโปรสปีด
ใครจูนสลับพี่เอ็มคนนี้
ก็ ผมมั่งตามมั่งแล้วแต่ครับ
อ๋อคือจูนกันหมดใครว่างใครก็จูน
<laughs> อ่ามันตรงไหนเราเพิ่มไหนเราก็ไล่ไปดูเอา
แล้วไส้ในเห็นใช่ไหมผมไส้ในต้องมีแหละ ลูกสูบก้านข้อเหวี่ยง
อ๋อ
เอ่อไม่ไม่ไม่มอง
จะหลอกจะหลอกถามให้ได้ใช่ไหมวันนี้
ไม่มองข้ามไม่มองข้าม ลูกสูบนี่เปลี่ยนใหม่ไหม
<laughs> รู้สึกว่ายังเป็น standard แต่ว่าขึ้นไซส์ใหม่
อ๋อขึ้นไซส์ใหม่แล้วก้านสูบ
ครับ ก้านสูบก็ เป็นของบ้านเราเนี่ยของของครับ
บ้านเราทำนี่แหละพอแล้ว เฮ้ยข้อข้อเหวี่ยง
ของบ้านเรา ก็เหวี่ยงก็ทำขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เคดันใหม่อะไรไง
ครับ
อ๋อก็คือทั่วไป
ก็
พิเศษกว่าคนอื่นเขาไหม
ของ ก็มีบ้างนิดหน่อย
อ๋อความลับความลับเขาไม่บอกแล้วเริ่มไม่บอกแล้วหลอกถามแล้วไม่บอก คราวนี้ระบบส่งกำลังแน่นอนทีเด็ดคันนี้
ครับ
ใช้เกียร์อะไรอะ
อันนี้เกียร์ Liberty
Liberty กี่ speed นะ
ครับ ห้า speed
ห้า speed
ครับ
อัตราทดนี่สั่งเลยไหมหรือว่าเขามาอย่างนี้แล้วมาไล่ตรงทาง
ก็ก็ต้องสั่งครับก็ต้องเราต้องหาตาทดไปให้เขา
อ๋อให้เขาเหรอ
ครับ
อืมแล้วส่วนชุดคลัตช์ก็เป็นทั่วไป
ก็ ทั่วไปของเวอร์รันเขาครับ
เวลาท่อทองแดงอย่างเงี้ย
ครับเขาจัดการให้ตรงนี้
อ๋อครับแล้วส่วน ด้านหลังอะเพลาท้ายอะ
เอาท้ายสเต็ง
สเต็ง
ครับ
บอกอัตราทดได้ไหม
เอาท้ายสองจุดเก้า
สองจุดเก้านี่คือเราทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้ายเราสั่งกันมาคู่กันมาเลยป่ะ
ครับ ครับ
คือก็คำนวณมาให้เรียบร้อย
ครับ
คิดว่าพอใจไหมกับระบบส่งกำลังชุดนี้
ก็พอใจไหม
ต้องจะขยับอีกไหมขยับเกียร์ขยับอะไรอีกไหม
ตอนนี้คิดว่ายังครับ
จะ
คิดว่าต้องขยับตัวรถก่อน
อ๋อคือยังยังไม่
ทำทำรถให้มัน
auto ยังไม่แอร์ชิด
ครับเพราะว่า
เอาตัวรถก่อน
ครับเพราะรถผมยังวิ่ง ยังไม่ดีเท่าเท่าเท่าที่ควร
เก้าจุดหนึ่งถือว่ายังไม่พอใจ
ยังครับยัง
หกสิบฟุตออกเท่าไหร่อะคันนี้
อ่าหนึ่งจุด หนึ่งจุดสองแปดสองเก้าวันนี้
ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
รายละเอียดหน้ายาวนะออกอ่ะหนึ่งจุดสองถึงเร็วมากนะหกสิบฟุต
<laughs> ก็
จะออกหนึ่งจุดศูนย์เลยอ่ะอนาคต
เพราะว่าถ้า
แต่ผมว่าถ้าจะออกหนึ่งจุดศูนย์ได้แปดเลยอ่ะรถอ่ะ จริงว่า
<laughs> มันจะยากเหมือนกันนะ
ยากนะนี่หนึ่งจุดสองก็ถือว่าเร็วนะ
ครับ ครับ
ถือว่าเร็วมากนะ
เร็ว
แล้วคันนี้เห็นติดในตัดด้วย
ครับ
นี่ฉีดกี่หัว
ก็ตอนที่วิ่งเก้าเก้าหนึ่งนะฉีดหัวเดียว
เห็นติดไปทั้งสองถัง
ก็เพิ่งจะใส่เนี่ยผมอยากจะ
สองหัวเหรอ
ครับ
แล้วเครื่องยนต์จะรับได้ไหมสองหัวเนี่ย
ก็ ไหวครับไหว เพราะว่าเรา
มันมันต้องแก้ไขเครื่องยนต์เพิ่มมาก
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราฉีดแก๊สลงไป เพิ่มเพิ่มขึ้นอีกแรงม้าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องทำให้มันระบบรองรับให้มันต้องตามกันอีก
ให้มัน ต้องตาเข้ามาอีกใช่ขยับอะไรแต่ละอย่างที่สูงต้องขยับเยอะ
ใช่ ใช่ เออขยับเยอะนะ
ใช่ อืมแล้วสำหรับคันนี้ผ่านหนึ่งคันละอีกคันนึงที่สร้างผลงานล่าสุดมาเป็นเชฟสีขาว
ครับ
ที่เป็นรุ่นรุ่นไม่ฉีด
ครับ
คันนั้นช่างแอดทำอะไรมากกับเครื่องยนต์
ก็ก็เหมือนคันนี้แหละฮะบิ๊กเหมือนบิ๊กเอ็มครับ
เหมือนเลย เหมือนพี่เอ็มก็เทอร์โบก็เป็น
ครับ
แต่ไม่เทอร์โบ ที เอฟ นะเห็นคันนั้นอ่ะ
ครับ
เป็นใช้เทอร์โบอะไร
ก็แตกแตกต่างกันนิดหน่อยครับก็คือว่าแบบข้อแตกต่างกันอะไรเงี้ย
อินเตอร์น้ำป่ะคันนั้น
อินเตอร์น้ำ
แล้วอย่างไส้ในก็เหมือนกัน แต่คันนั้นเกียร์ไม่ใช่นี่คันนั้นไม่เกียร์อะไรอ่ะ
อันนั้นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์มือเกียร์บ้านธรรมดา
บอกไม่ได้เกียร์อะไรผมถามเจ้าของแล้วนะต้องมาหลอกผม
<laughs> ก็คืออยากจะ ให้มีข้อแตกต่างกันนะว่าเออทำลักษณะนี้อะไร เหมือนที่ผมเลือกทำวีโก้อีซูบางคนหลายคนอาจจะบอกว่าผมทำ
อืม อ่า
อีซูไม่เป็น
อ่า
อะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะทำอ่าอยากทำให้เขาดูว่าผมก็ทำได้อยู่นะ
ก็เลยทำ อ่าฮะ
อืมอยากให้เห็นผลงานบ้างเงี้ย
อืม เออผมลืมถามไปแอดเลือกใช้ขนาดยางกี่นิ้วนะสำหรับคันบีเอ็ม
ยางบิ๊กเอ็มสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบ สามสิบเอ็ด
ครับ
อืมแล้วอย่างคันเชฟอะ
คันเชฟ
ยางไซส์ไหนนะ
คันเชฟอ่ายางสิบสอง
สิบสอง
เก้าสิบสองคูณสิบสี่
อืม
จุดห้า
สิบห้า
ครับ
ก็คือ เป็นยาง slick หมด
ครับ
แล้วก็ล้อเป็นล้อเวล
เราก็ล้อวิวหมด
น้ำหนักเบาไล่เบาทั้งสองคันเลย
ครับก็
คันเชฟนี่เร็วเวลาดีสุดเท่าไหร่นะคันนั้น
เวลาดีสุด
เก้ายัง
ยังครับยัง
ยังแต่จะเก้าในเร็วๆวันนี้แน่นอน
ครับ ครับ
นะสุดท้ายช่างแอดฝากอะไรถึงคู่แข่งในรุ่นเดียวกันบ้าง ให้เขา
ยัง
ฝากอะไรถึงบ้างถึงนักแข่งทุกเพื่อนนักแข่งในวงการน่ะ
ยังไงอะ
จะฝากอะไรบอกไม่หน่อยไหม
<laughs>
พูดเลยพูดเลย
เอ๊ะจะฝากยังไงอะ
อ่า เรื่องทำรถทำลาเรื่องแข่งกันเงี้ยให้มันแฟร์ๆอย่าอย่าทำให้ถูกต้องตามกติกาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันอันนั้นก็เขาเขาก็คงจะศึกษามาแล้วมั้งถึงจะ <laughs> ผมก็คงไม่มีอะไรบอกเขาเพราะว่าแต่ละอู่เขาคงจะแบบ
อ๋อ
เขาคงจะมีอะไรที่ว่าเออ
ทำกันมา
เออก็คงจะศึกษากันมาแล้วมั้ง
อยู่แล้วนะ มาแล้วนะ
ครับ
ช่วยบอกทางแฟนๆรายการหน่อยว่า อู่ช่างแอร์นี่อยู่ตรงไหน บอกหน่อยบางคนก็รู้จักคลินิกคลินิกแต่ไม่รู้ว่าอู่อยู่ไหนนะ
ครับของผมอยู่ บางนาตราดกม สิบเจ็ด
พูดง่ายว่าหาง่ายๆคือเจอหมาอะไรหัวเฉียว
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้ามา
เลี้ยวซ้ายเข้ามา
กี่กิโลอ่ะ
สามกิโล
สามกิโล
ซอยวัดศรีครับ
วัดศรี
ครับ
แล้วช่างแอร์ช่วยบอกเบอร์ติดต่อเลยไหมเผื่อคนก็อยากโทรมาคุยอะไรเงี้ย
ก็ ศูนย์แปดเจ็ด
อ่า
เก้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองสอง
หนึ่งหนึ่งสองสอง
ครับ
เบอร์นี้รับ ในกลางวันนี้รับตลอด
ครับกลางคืนไม่รับ
ให้คำปรึกษา
ครับให้คำปรึกษาได้ตลอด
โอเค ได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับแฟนๆรายการหลายท่านก็คงจะรู้จักช่างแอดคลินิกรถยนต์กันเป็นอย่างดีนะฮะถ้าใครอยากจะโทรมาคุยก็ให้บอกยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาช่างแอดไปก่อนรบกวนช่างแอดมาทั้งวันแล้ววันนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้า จะมาสัมภาษณ์ใหม่ถ้ารถวิ่งแปดเมื่อไหร่ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
ดีครับช่างแอด
Clean shirt, new shoes, and I don't know where I am going to. Silk suit, black tie, I don't need a reason why. They come running just as fast as they can. 'Cause every girl crazy about a sharp dressed man.
The watch.
ท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับกับรายการ SpeedRaceTruck ในค่ำคืนนี้ บอกแล้วความมันแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนนะครับ ในรายการ SpeedRaceTruck ทาง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel เท่านั้นพบกันทุกวันอาทิตย์ครับ